สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแปลงลำไยของสมาชิกนะครับ ก็ทำสารวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ปัจจุบันก็นี่ครับเก็บแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบ ธันวานะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเก็บลำไยกันนะครับอ่า อันนี้ก็ลงตะกร้า ปอแดงนี่เบอร์ใหญ่ใช่ไหมครับ อืม ถ้าปอน้ำเงินนี่เบอร์เล็ก อ่า นี่เขาจะแยก ถ้าปอแดงมัดปอแดงนี้นะครับ เชือกแดงก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ เขตนี้ก็ราคาตอนนี้โลละ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เบอร์ใหญ่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเขาลงตะกร้ากัน ตอนนี้ก็แต่งหน้าตะกร้าอย่างนี้นะครับ เบอร์เล็ก แปด บาทหรือ เก้า บาทนะตอนนี้ เบอร์เล็กอ่ะ
ไม่ดวกไม่ไม่รู้น่ะ
น่าจะ น่าจะ แปด บาทหรือเก้าบาท
อืมต้องถามไม่รู้ราคา
เบอร์ใหญ่ที่ ที่ลงได้มันเบอร์หนึ่งสองสามใช่ไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามก็จะลงเล็ก
อ๋อครับ
เนี่ยนะคือใหญ่
อันนี้คือเสร็จแล้ว
แล้ว
ปล่อยดกเลยนะครับ เป็นแปลงที่ทำสารสูตรสารทางใบสี่ครั้งนะครับ ปีแรก ไม่ต้องพ่นลงดิน ไม่ต้องทำสารทางดินนะครับ ฉีดทางใบอย่างเดียวมาดูเจ้าของสวนนี่ เจ้าของสวน
พูดถึงอะไรก็ได้แต่เขามีบิลมาให้เลยเขาเขียนบิลมาให้เราเลย
อืม เจ้าของสวนเรา
ยิ้มหวานสิยิ้ม
พี่นางคนสวย นี่ครับเบอร์เล็กก็จะ ผูกเป็น ปอสีน้ำเงิน เบอร์ใหญ่ปอแดง
เผื่อมันติดกระลงไปเลย
อ่า ลง YouTube เลยนะเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวจะศูนย์
สวยอยู่เนาะลำไย
ค่ะ
ได้ได้ผิวมัน ได้
ได้กี่ตะกร้าแล้วครับเนี่ย
ได้หกค่ะ
หกแล้ว ตะกร้าที่เจ็ด มากันกี่คันนะสาม
สอง
สองคัน
สองสองพัน
สามวันเสร็จไหมเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ต้องดูลำไย
ต้องช่วยดู
<laughs> โอเคคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ วันเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่า สรุปแล้วแปลงนี้จะได้กี่กิโลนะครับกี่ตัน น่าจะประมาณสักสองวันสามวันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ